ว้าวว้าวว้าว วิว เอ่อผมอยู่ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าเนี่ยครับ ก็อยู่เอ่อบนเขา ตรงเนี้ยนะเอ่อพระธาตุสี่คูบา สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมจากช่องณวัฒน์ อสังหาครับผม เอ่อใกล้จะเที่ยงแล้วครับแต่ผมเองผมมีความรู้สึกว่าอากาศยังคงเย็นอยู่เออวันนี้ผมมานำที่ดินแปลงที่สวยนะครับเออซึ่งที่ดินแปลงนี้ผมเคยมาแล้วเนี่ยน่าจะประมาณเกือบสองปีแล้วครับแต่ตอนที่ผมมาเนี่ย เออเมื่อประมาณสองปีนะครับ มันยังไม่มีถนนเลยครับเนี่ยมันยังเป็นถนนแดงเลยเมื่อผมมาเมื่อสองปีที่แล้วนะเนี่ยตรงนี้นะ ยังคงเป็นถนนแดง ส่วนตรงไปเนี่ยก็จะไปในส่วนของหมู่บ้านหนองสร้อยนะ พิกัดที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลมะเกาะอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็แปลงที่ดินยอมรับว่าสวยมากครับเนี่ยนะ แล้วด้านในเนี่ยมีสระน้ำขนาดใหญ่เลยหนึ่งสระเนี่ยนะครับแล้วก็มีผลไม้อ่าเช่นมะม่วงแล้วก็ลำไยเนี่ยนะแล้วก็เจ้าของเนี่ยได้มีการมาปลูกมะพร้าวเนี่ยนะ นี่ มีการมาปลูกมะพร้าวเพิ่มนะครับ เนี่ยในส่วนของลำไยเนี่ยผมดูแล้วนะ อายุน่าจะประมาณสิบห้าปี เนี่ยนะครับ เออลำไยทั้งหมดนะครับสี่สิบต้นนะ เออเนื้อที่ทั้งหมดของที่ดินแปลงนี้นะครับ อ่าทั้งหมดสี่ไร่กับอีกหกสิบสี่ตารางวา แล้วข้อดีคืออะไรเนี่ยนะฮะด้านหน้าติดกับถนนลาดยางเลย โอ้ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะแล้วก็ถนนลาดยางเนี่ยความกว้างอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ เออส่วนเนื้อที่นะครับ อ่าสังเกตธงเหลือง ตรงต้นไม้ใหญ่ซึ่งเป็นลำไยเนี่ยนะฮะเนี่ยที่มีมะม่วงเนี่ยกำลังออกช่อเลย ความกว้างของหน้าแปลงที่ดินนะครับเมื่อกี้นี้ผมวัดดูแล้วนะครับมานี่เลยนะครับนู่นอ่ะไปสุดตรงนู้นเลย เเจ้าของทรัพย์ได้มีการเอาธงเหลืองนะ มาติดตั้งเพื่อทำเป็นแนวเขต ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของเขา วิวเขาสวยมากครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวเออผมเคยมากับคุณลุงอ่ะคุณลุงจะมีเอ่อทำสวนลำไยอยู่ด้านในเนี่ยนะฮะ แล้วคุณลุงเคยแจ้งว่ามีโครงการจะทำ ถนนลาดยาง โอ้ซึ่งบัดนี้ถนนได้เสร็จแล้วโอ้โหถือว่าดีมากๆเลยนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตีนเขานะ นี่แนวเขตตรงนี้นะ เจ้าของมาทำเตียนโล่งเลยโอ้โหถือว่าดีครับดีมากๆเลย นี่แนวเขตเนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยนะครับมีธงเหลืองแล้วก็มองขึ้นไปตรงๆส่วนด้านหลังอ่าก็จะติดถนนทางสาธารณะนะครับจะมีถนนด้านหลังอีกนะ แล้วก็ในส่วนของสระน้ำเนี่ยเป็นสระน้ำขนาดใหญ่เลยแล้วก็สระไม่แห้งด้วยนะ เนี่ยนะฮะในส่วนของลำไย เมื่อกี้นี้ผมนับดูแล้วเนี่ยตามที่แจ้งนะครับสี่สิบต้นนะ เออแล้วในส่วนของราคาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ไร่ละสี่แสนนะครับนี่นะเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดนะครับ เนี่ยดูถนนเนี่ย โอ้โหสุดยอดมากๆเลยแล้วถนนอยู่หน้าแปลงที่ดินด้วยนะ เนี่ยนะก็แล้วก็ระบบน้ำเนี่ย เจ้าของได้มีการวางท่อไว้แล้วนะนะสังเกตดูนะครับนี่นะ อันนี้ก็เป็นไรมะกอ น่าจะเป็นมะกอแขกดำนี่แหละตรงนี้เนี่ยแล้วก็เส้นนี้ไปไหนก็นู่นนะฮะ วิ่งไปทะลุ วัดพระพุทธบาทตากผ้าเนี่ยนะฮะ เอ่อในส่วนของแปลงที่ดินแปลงนี้ห่างจากวัดพระพุทธบาทตากผ้านะครับเพียงแค่สามกิโลเองแล้วก็ห่างจากวัดนอนม่อนช้างเนี่ยนะฮะเพียงแค่หนึ่งกิโลเองนะครับ เนี่ยลมเย็นมากๆเลย เนี่ยนะโหสุดยอดมากๆเลย หน้าแปลงที่ดินความกว้างอยู่ที่แปดสิบห้าเมตรนะ จากธงเหลืองนะครับยาวมาเลยปึ๊บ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  ไปสุดตรงนู้นนะฮะแปดสิบห้าเมตร แล้วก็ผมหันหน้าออกอ่าด้านหน้าเนี่ยเป็นทิศใต้นะครับด้านหน้าเนี่ยนะเป็นทิศใต้นะ นี่ท่อน้ำเจ้าของได้มีการมาวางท่อเนี่ยท่อยังใหม่อยู่เลยนะ เนี่ยนะครับเนี่ยดูดิ ท่อยังใหม่อยู่เลยโอ้โหสุดยอดมากเลย แล้วก็มะพร้าวเนี่ย เนี่ยปุ๋ยก็เพิ่งจะมาใส่เป็นปุ๋ยขี้วัวนะ นู่นนะแนวเขตเรา แล้วก็ตรงเนี้ยสระน้ำเมื่อกี้นี้ผมลองวัดดูแล้วนะครับผม สระน้ำเนี่ยนะฮะ ขนาดสระน้ำความกว้างอยู่ที่สิบเมตรนะครับ จากตรงนู้นเลยนะครับขอบสระยาวมานี่เลยครับ ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะสิบเมตรส่วนความลึกของสระเนี่ย สามสิบสามเมตรนะครับ นู่นเลยไปสุดนู่นเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยช่วงนี้มันเริ่มหน้าแล้งแล้วถ้า สระตรงนี้นะฮะเก็บน้ำไม่อยู่เนี่ยคิดว่า น้ำมันคงจะไม่ไม่เหลือแล้วแหละเนี่ยนะครับ นี่แสดงว่า ดินเก็บน้ำอยู่นะครับนี่นะไม่แห้งนะ นู่นนะแนวเขตไปนู่นเลยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ ด้านข้าง เนี่ยนะสระน้ำ โอ้ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะ ราคาไม่แรงด้วย ไร่ละสี่แสนเองนะครับเอ่อทั้งหมดสี่ไร่กับอีกหกสิบสี่ตารางวานะครับเนี่ยดูสระเนี่ย มาถึงเนี่ยนะ ถึงต้นมะม่วงเนี่ย อ่าอยู่ที่สามสิบสามเมตรนะ เนี่ยนะครับ มาถึงนี่เลย นี่ผมวัดมาถึงนี่เลยนะตรงขอบสระเนี่ยนะสามสิบสามเมตร นี่ ปึ๊บเนี่ยดูสระน้ำดิโอ้โห ด้านหน้าเป็นถนน ลาดยางโอ้โหสุดยอดไหม ปึ๊บ เดี๋ยวเราเดินไปด้านหลัง อันนี้จะเป็นลำไยนะครับ แล้วก็มีมะม่วงนะ เอ่อมะม่วงทั้งหมดหกสิบต้นนะครับมะม่วงนะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหลัง เจ้าของทรัพย์แจ้งว่าเป็นถนนทางสาธารณะนะครับ ความกว้างอยู่ที่ห้าเมตรเหมือนกันนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นถนนทางสาธารณะ อันนี้แนวเขตเรานะครับนี่เนี่ยที่มีเสานะครับ แนวเขตแล้วก็เนี่ยมองขึ้นไปตรงๆ นู่นน่ะเอ่อถนนทางสาธารณะตรงนี้นะครับ ตรงไปนู่นก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับเนี่ยตรงขึ้นไปเลย เนี่ยถนนทางสาธารณะ ตรงนี้ก็เป็นของเพื่อนบ้านแล้วครับ นี่นะถนนทางสาธารณะ อ่าส่วนท้ายแปลง ที่ดินของเราอ่ะ ตรงเสาแดงเนี่ยครับ เจ้าของมาพ่นสีไปแล้ว แนวเขตดูง่ายมากครับโอ้ถือว่าเยี่ยมมากเลย เอออย่างบางแปลงผมไปถ่ายทำ เจ้าของทรัพย์ก็หาแนวหมุดไม่เจอ มันก็ลำบากในการทำคลิปเนี่ยแหละครับ เนี่ยตรงๆเนี่ยก็จะเป็นถนนลาดยางนะตรงนี้เป็นของเพื่อนบ้านแหละ เนี่ยแนวเขตเรานะครับ เห็นไหม เนี่ยมองขึ้นไปตรงๆก็จะไปชนในส่วนของถนน ลาดยาง ส่วนตรงนี้ที่เป็นเนินเนี่ย เออ ถ้าจะปลูกบ้านเนี่ยมันก็ถือว่าจะสวยงามมากๆเลยนะ ไอ้ตรงเนี้ยดินตรงเนี้ยมันก็เป็นดินที่เจ้าของเขาขุดจากสระน้ำเนี่ยแหละครับ เนี่ยเอามาถมตรงเนี้ยเนี่ยนะ โหถ้าเราปลูกบ้านเนี่ยผมถือว่าเยี่ยมเลย แล้ว ความสูงจากตรงนี้นะฮะขึ้นมาเนี่ย น่าจะประมาณสี่ไม้บรรทัดน่ะตรงนี้ขึ้นมานะครับเนี่ย ตรงนี้เราสามารถปลูกบ้านได้เลยนะครับโอ้ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะ นี่แล้วดินเนี่ย เออมันเออคล้ายๆเออเป็นดินภูเขาเนี่ยแหละครับ เนี่ยนะ โอ้มันก็ไม่น่าจะยุบแล้วครับดินเขานี่มันแข็งมากเลยนะเนี่ยเป็นดินที่เขาขุดจากสระน้ำเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ ที่ขุดจากตรงเนี้ย แล้วก็มาถมตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้สามารถปลูกบ้านได้เลยนะโหเยี่ยมมากๆเลยนะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันสูงมากเลย โอ้โหสุดยอดมากเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา เดินไปชมในส่วนของท้ายแปลง อากาศมันร้อนมันมีแดดก็จริงนะครับแต่ลมมันพัดเย็นมากเลยเพราะรอบๆเนี่ยมันจะเป็นภูเขานะครับ ใกล้กับวัดเอ่อ วัดพระนอนม่อนช้างใกล้กับวัดพระพุทธบาทตากผ้า ส่วนเอ่อตลาดบ้านแซมเนี่ย ขับรถไปน่าจะประมาณสิบนาทีก็น่าจะถึงนะครับตลาดบ้านแซมแล้วก็ปั๊มน้ำมันปตทเนี่ยนะฮะ นี่ผมอยู่ในส่วนของท้ายแปลงนะ ตรงนี้เป็นทางสาธารณะนะครับเออเมื่อกี้ที่ผมมาโดนขึ้นบิน อ่าภาพมุมสูงก็ น่าจะมองเห็นวิวภูเขาได้ชัดเจนเนี่ยแนวเขตเรานะเนี่ยนะ ไปนี่เลยครับ นู่นนะไปถึงตรงโน้นนะที่มีแท้งน้ำนะฮะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านหลังติดถนนแดง ตรงนี้ผมได้ยินเสียงรถเขาทำงานอ่ะ ผมคิดว่าเขาน่าจะขุดสระหรือถมที่เนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะ เนี่ย เนี่ยมาตรงนี้ เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้แนวเขต เนี่ยนะ เนี่ยเพราะตรงนี้มันเป็นป่า เนี่ย ดูมะม่วงเดี๋ยวครับ โอ้โห กำลังออกช่อเลย เนี่ยนะ โอ้โห สุดยอดไหม เออ เจ้าของทรัพย์แจ้งว่ามะม่วงเนี่ยให้ผลผลิตแล้วนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเออมะม่วงพันธุ์อะไรนะ เนี่ยนะ ผมก็ลืมไปแล้ว อันนี้จะเป็นแท้งเก็บกักน้ำนะ ปึ๊บ เมื่อก่อนแถวเนี้ยเป็นป่า โอ้นี่เจ้าของเขามาทำซะเตียนโล่งเลยนะ โอ้สุดยอดมากๆเลย นี่นะครับ แล้วด้านหน้าดูเดี๋ยวครับ วิวภูเขา โอ้โห เนี่ยที่ดินของเราทั้งหมดเลย รูปแปลงที่ดิน เอ่อ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นี่นะ เนี่ยมะม่วงด้านหน้าเนี่ยเยอะมากเลย เนี่ยแนวเสาแนวเขตอยู่เนี่ยนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ตรงขึ้นไป เนี่ยมะม่วง เนี่ยนะครับ มะม่วงเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทั้งหมดหกสิบต้นนะครับ มะม่วง เนี่ยขวามือเนี่ย เป็นที่ดินของเราทั้งหมดเลย อันนี้ผมเดินอยู่ด้านข้างแปลงที่ดินนะ ส่วนตรงนี้เป็นของเพื่อนบ้านละ ตรงนี้นะ ดูเอ่อแนวแนวธงเนี่ยนะฮะ เจ้าของเอาธงสีเหลืองมาปักไว้เนี่ย ดูง่ายมากเลย เนี่ยนะฮะ อันนี้มะม่วงทั้งหมดเลย เห็นไหม อ่าเดี๋ยวให้ชมมะม่วง มะม่วงนี่ติดลูกทุกต้นเลยนะ นี่นะ เนี่ยดูดิ โอ้โห กำลังออกช่อเลย เนี่ยดูดิ โอ้ เห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้ยิ่งเยอะเลย เนี่ยนะ อ่า ตรงนี้ แนวเขต แนวเขต นี่เจ้าของเขามาปลูกมะพร้าวไว้นะ นี่แนวเขต อันนี้ท่อเพิ่งจะมาฝังไว้เลยนะครับ นี่ยังใหม่อยู่เลย นี่นะ เนี่ยแนวเขต สังเกตธงเนี่ยนะฮะ เนี่ยถนนความกว้างห้าเมตร เออตอนนั้นที่ผมมากับคุณลุงเนี่ย เออคุณลุงทำสวนอยู่ในเนี้ย รู้สึกจะเลี้ยงผึ้งด้วย เนี่ยนะ นี่ เนี่ยจากตรงนี้นะครับ ยาวไปถึงธงอันนู้นน่ะ อันที่สามเนี่ย ความกว้างของหน้าแปลงที่ดินเนี่ย อยู่ที่แปดสิบห้าเมตรนะครับ นะเดี๋ยวผมถอยฉากออกมาก่อน เห็นไหมครับ ชัดเจน มีมะม่วงทั้งหมด เอ่อหกสิบต้น แล้วก็ลำไยสี่สิบต้นนะครับ นี่นะ เออพิกัดอยู่ที่ตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ เออส่วนราคานั้นเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ไร่ละสี่แสนนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่กับอีกหกสิบสี่ตารางวา นี่ เห็นไหมสวยงาม ราคาไม่แรงด้วยนะครับเนี่ย แล้วสังเกตดู ถนนเนี่ย กับพื้นดินเนี่ยแทบจะเสมอกันเลย เนี่ยนะ ส่วนตรงนู้นน่ะดินที่เขา ขุดขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าถ้าเราปลูกบ้านเนี่ยมันก็ถือว่าจะเยี่ยมมากๆเลย เนี่ยสระอยู่ตรงนี้นะเนี่ยดูหน้าแปลงที่ดินเรา สวยงามตามท้องเรื่อง เนี่ยลมเย็นนะครับดูใบไม้ดิ ขนาดตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะเนี่ยดูใบไม้เห็นไหม โอ้โหสุดยอดเลย อ่าโอเคนะครับผม อ่าก็แจ้งทุกคลิปเลยเอ่อซับทุกซับ เอ่อผมขายในราคาเจ้าของทั้งหมดนะครับผมไม่บวกไม่เทิร์นผมอาศัยกินเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวครับผมเพราะว่าตอนนี้ sub ในช่องของผมเนี่ยมันอยู่ที่หกร้อยสิบเอ็ด sub ถือว่าเยอะมากๆเลยนะเอ่อสำหรับท่านที่ยังไม่กดติดตามก็เข้าไปกดติดตามและข้อสำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมสวัสดีครับ เนี่ยให้ดูวิวเนี่ยตรงนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะ เนี่ยวิวภูเขาวิวภูเขา นี่หน้าแปลงที่ดินครับผมปั๊บ โอเคครับผมไปนะครับ